คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คุณน่ารักไปแค่คุณยิ้ม
มาค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Free Fire นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะเรานะคะได้เล่น Roblox ไปแล้ว วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Free Fire วู้ฮู้ ซึ่งทุกคนเห็น intro ตอนที่เราเปิดตัวแล้วใช่ไหมคะ เป็น intro ที่สวยที่สุดที่เราเคยทำมาแล้วค่ะดีใจมากๆเลยวู้ ดีใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลยเรานะคะ เล่นซีซีเกาะสวรรค์ นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ภาพอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ไปกันเลยไปกันเลย จะนานไหมคะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> น่าจะนานนะแต่เรานะคะต้องรอไปด้วย เนาะ ต้องรอนะคะ ต้องรอ มาหรือยังเนี่ย ยังไม่มาเลยค่ะ นานมากๆเลยค่ะ โอ้โห เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เร็วมาเร็วๆเมื่อไหร่จะมา รอเป็นสิบชั่วโมงแล้ว เมื่อไหร่จะมา เฮ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเรานะคะ ลองตามเพื่อนไปดูดีกว่า เพื่อนเขาไปตรงนู้นนะ อุ้ยภาพสั่นอีกแล้วอ่ะฮ่าฮ่าเฮ้าเพื่อนคนนี้ยิงอะไรอ่ะ เพื่อนคนนี้เขายิงอะไร เขายิงอะไรอ่ะ มีศัตรูมาเหรอ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะอยู่ไหน ไม่เห็นมีเลย เพื่อนยิงอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนยิง โอ้ยล้ม เฮ้ยล้ม เพื่อนไม่ชูป่ะ โอ้ยเอายิงเราทำไมยิงเราทำไมยิงเราทำไม ล้มเหมือนกันเหรอเพื่อน ล้มเหมือนกันเหรอ โอ้เหอะฉันตาย ฉันตายคาบันไดเลย อ้า ตายคาบันไดเลยอ่ะเสียใจ <laughs> ล้มอีกแล้วอ่ะ ล้มบ่อยมาก <laughs> เพื่อนคนนี้ล้มบ่อยมาก และเราก็ล้มไม่บ่อยแต่ตายบ่อยมากค่ะ <laughs> จริงๆนะ เราตายบ่อยมาก ดูแมปก่อน หอดูดาว ตอนนี้คือแบบแบบว่าวงบีบมาแบบโอ้ my god <laughs> วงวงแบบโอ้ยลิ้นพัน <laughs> วงแบบบีบมาแบบอือหือเอาชนะ ชนะเหรอวิชนะเฉย เดี๋ยวเรานะคะมาลองใช้ ปืนนี้ละกัน ซื้อเลย นี่ใครทำกลุ่มเรา เราจะใช้ปืนนี้ นะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ยิงใครหรอกนะคะ เพราะว่าเราเล่นไม่ค่อยเป็น เราเล่นเป็นแต่ชุบกับยิงยิงยิงเท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเล่นนะคะ เพิ่งมาเล่น เออ เพิ่งมาเล่นได้แค่สองสามเดือนนี่เอง อืม เพิ่งเล่นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเก่งเหมือนคนอื่นนะ แล้วก็เป็นตัวละครฟรีมากเลยนะคะ <laughs> ทุกๆคลิปนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูนะ มันจะไม่เกิน มันจะไม่เกินหกนาทีเลยอะเออ คลิปเกมเนี่ยมันจะไม่เกินหกนาทีเลย คลิปนี้ก็จะไม่เกินหกนาทีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เล่นไปก่อน เล่นไปก่อน ล้มอีกแล้วอ่ะ เพื่อนไม่ชุบอ่ะ ชุบหน่อยดี อุ๊ย เพื่อนกำลังชุบแต่ว่าเราก็ตาย ตายเลยอ่ะ ตายเลย เราเรานะคะ ดูเพื่อนคนนี้ก่อน โอ้ยลิ้นพันอีกแล้วอ่ะ เป็นอะไรอ่ะวันเนี้ย <laughs> กดไลค์ให้เพื่อนทุกคนนะคะ คนนี้น่าจะเป็นตัว เอ่อ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ตัวละครอะไรสักอย่างนะคะ ที่ตัวผมสั้นผมสั้นอ่ะ อืมเนาะ เป็นอะไรอ่ะวันนี้ทำไมหนูลิ้นพันตลอดเลยอ่ะท่านผู้ชม <laughs> ฮ่า จะลิ้นพันอีกแล้วหรอ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ มาดูเพื่อนคนนี้กันก่อนเนาะ อ่ะ เพื่อนคือแบบ เพื่อนคนนี้เก่ง เพื่อนคนนี้เก่งนะคะ แล้วก็เหลืออีกสามคน เฮ้ย เราตายคนเดียวเหรอเนี่ย ชนะแล้วครับ ชนะแล้ว โอเค งั้นเรานะคะ ก็ขอตัวลากันไปแค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอุ้มพิซซ่าด้วยนะ บ๊ายบาย